สายหมัดครับผมเป็น จ้าเฮ้ยเฮ้ยพี่ไฟมาตัวแรกครับผมมือเร็วไปหน่อยสายหมัดตัวที่2เป็น
ใช่ป่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับผมมันอยู่กับ JM adi อีกแล้วครับผมวันนี้ก็มีกาชามาใหม่ครับผมเป็นกาชา5 step ฉลองครบรอบ 6 ปีชุดที่ 2 นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าหน้าตู้มันก็มีจาบาอีกแล้วนะฮะ
อีกแล้วครับ
มีอีกแล้วแต่ไม่เคยเปิดได้เลยนะครับผมนะ
อีกแล้วครับท่าน
ก็เป็นกาชา5 step นะครับผม step ที่3ฟรีนะทั้งหมดใช้เพชรอยู่ที่170เพชรแต่มันได้ตัวละคร4ดาวตั้ง12ตัวนะครับผมทุกคนแล้วดูจาก ในหลายๆคนเปิดนะ เขาว่ามันมี legend ตัวใหม่ด้วย legend เยอะด้วยนะครับผมแค่30เพชรก็ได้ด้วยนะ
ก็มี killer ด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเปิดได้จาบาหรือเปล่าเราเล็งแค่จาบาตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมไปทั้ง2รอบเลยครับผมไปฮะ
ไหนบอกตอนแรกว่า
การันตี4 ดาว2ตัวฮะ
ตอนแรกบอกไม่อยากได้จาบา
ID นี้มันมีแล้วผมก็เลยอยากได้ให้มันเวลสัก5ดาวนะฮะ ID หลักผมก็อยากเปิดนะ
แต่ไม่มี
แต่ไม่มีเพชรนะครับผมเสียดายมากเลยไม่น่าไปเปิดตู้นั้นจนหมดเลยนะครับผม ผมชอบนะผมชอบเล่นตัว step นะครับผมตัว step ที่แบบมันเวล100แล้วมันเล่นสนุกนะทุกคน
เพราะเคยสุ่มอีแต่ไม่เคยได้
ใช่เพราะว่าสุ่ม EX มันไม่เคยได้นั่นเองนะฮะ ก็เลยรู้สึกเบื่อ EX นะครับผมอยากเล่นตัว step เก่าๆบ้างนะฮะ legend เก่าๆเนี่ยเล่นสนุกกว่านะ มาตัวแรกครับผมเป็นไซโลนะฮะเป็น คาตาคูริครับผมนะ คาตาคูริโลเขียวนะผมตัวนี้ก็น่าเล่นนะฮะตัวที่2เป็นสายหมัดครับผมนะเป็นโอ้โหได้จินเบครับผมโอ้โห จินเบตัวนี้เพิ่ง buff มาแบบกลายเป็นร่างเทพเลยนะครับผมนะ
ใช่ใช่
เล่นสนุกมากตัวนี้นะฮะแต่ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกเห็นแต่เขาเล่น
ความว่าดี
เฮ้ยได้3ตัวว่า ไซโลแถมอีก1ตัวเป็นเฮ้ยได้กราฟอ๋อฮะ ได้กราฟร่างหนุ่มนะครับผมนะ เฮ้ย
ว้าว
ได้กราฟด้วยฮะได้4ดาวทั้ง3ตัวนะครับผมนะ ไป step ที่2ก็การันตี4ดาวอีก2ตัวนะครับผม ถือว่าคุ้มนะสำหรับ ID ที่แบบ เปิดเริ่มใหม่นะครับเริ่มเล่นใหม่ก็น่าสุ่มนะครับเอาว่าเป็นตัว sup นะ แต่ก็เก็บเพชรไว้จะดีกว่านะตัว EX อีกตัวหนึ่งใกล้จะมาแล้วตัวล่าสุดก็จะเป็น Legend นะฮะ
ไหนจำ
step ที่2ครับผมโอ้โหภูทองทองทองครับผมทองทุกอย่างนะครับผมตัวเงินตัวทองด้วยนะ <laughs> สายหมัดครับผมตัวแรกของ step ที่2เป็น Smoker Chamber นั่นเองนะครับผม
เออเหรอ
Smoker Chamber
ใช่ใช่
มาครับผมนะ ขอตัวเด็ดๆหน่อยครับ มาตัวเด็ดๆหน่อย โอ้โหได้โรบินอะ step ที่3เอ้ยตัวที่3มาเป็นสายโล่เป็น โอ้ยน้องชูก้านะครับผม เรายังไม่ได้ legend เลยนะ เรายังไม่ได้ legend เลยนะครับโอ้โหใครบอกว่ามี legend วะเนี่ย <laughs> ทำไมคนอื่นได้มา
ตัดต่อตัดต่อ
ไป step ที่3นี่ฟรีนะครับผมนะ ใครดูก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็ยอด sub ก็ได้ถึง60 ล้านให้ย62 คนแล้วนะครับผมนะเอาให้ถึง100นะครับผมนะ ใครที่สนใจ ID ดองสวยๆแบบนี้ก็สามารถทักไปหาพี่ Nut ruttapol ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะราคาไม่ถึง100นะ ราคาไม่ถึง100ก็การันตีกราฟได้แล้วนะครับผมนะเหมือน ID นี้เลยนะครับผม ซื้อมาไม่ได้การันตีกราฟเฉยเลยนะผม 3,200 เพชร <coughs> เป็นหนูได้หนวดขาวด้วยโอ้ย นี่ตำนานพ่อครับผมโล่แดงด้วยนะ <laughs> หมัดเขียวก็ไม่นะได้โล่แดง
นอนพ่อแล้ว
ได้พ่อ step ฟรีผมได้มาตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับผม
ชอบชอบชอบ
ไปครับผม step ที่4 50เพชรการันตี4ดาว3ตัวนะฮะ เรายังไม่เจอตัวที่แบบมันดูดีเลยสักตัวนะได้ดีสุดก็คือกราฟโล่แดงนะฮะ มาครับผมไปครับผม32 GR ทุกอย่างทองยกเว้นภูเป็นแดงนะครับ นะ3ตัวจะเป็นอะไรครับ ขอ legend สักตัวหน่อยฮะ มาไหม มาตัวแรกเป็นเอาตัวแรกเป็น สายโล่อีกแล้วโอ้โหตู้โล่ปะเนี่ย ซีซ่าครับผม ตัวที่2เป็นสายหมัดครับผมจาบาไหมล่ะ ใครวะ โหอาคาก็มาได้ทั้งกราฟได้ทั้งอาคาครับผมมาทั้งกองทัพเรือมีคำนี้ ได้ขาคู่ครับผม โอ้โห มาทำเพื่อนะครับผมนะโอ้โหทำไมคนอื่นเปิดได้ดีจังวะ
ได้
ไป step ที่5การันตี4ตัวนะ
ได้ตัวเด็ดๆยัง
ยังไม่ได้ตัวเด็ดเลยนะครับผม กล่องแดงแน่นอนพงทองแน่นอน32แน่นอนครับผมภูกระทองแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวอะไรฮะ ไปครับผม หน้าตู้นี้ยังไม่เจอสักตัวเลยนะครับ มา ตัวแรกเป็นตัวอะไร สำหรับ4ตัว ตัวแรกเป็นสายโล่อีกแล้วอะไรล่ะเนี่ย เป็นลูฟี่ไนท์แมนนะครับผม สายหมัดครับผมเป็น จ้าเฮ้ย มีเอสแบร์ด้วยเอ้ยย่ามันคุ้มจัดเลยนะผมทุกคนได้เอสแบร์ด้วย จริงนะ
เฮ้ย
ได้เอสแบร์ด้วยโอ้โหคุ้มละคุ้มละ
อะไรวะ
คุ้มละ170เพชรได้เอสแบร์ฮะ
ตีตีตู้ตัวเองออกหน้าตู้ไม่มีโอ้โห
เอ้ยเฮ้ยได้เออนี่ไงตัวหน้าตู้มาแล้วแฟรงกี้ฮะได้ดีเจนละ2ครับตัวสุดท้าย จาบามาชัว เป็นสายหมัดไม่ใช่สายโล่ เป็นโอ้โหกับปะคาวามัตสึ กลับไปเถอะนะ
กลับเลยกลับไปเลย
เฮ้ยแถมอีกหนึ่งตัวเป็นสายโล่อีกแล้วฮะ เป็นใครอ่ะเฮ้ยน้องลีลิสนะฮะโอ้ยได้ตัวใหม่ด้วยนะฮะ
เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ อุ้ยได้เอ็ดแบร์คุ้มแล้ว
ใช่ได้เอ็ดแบร์อย่างคุ้มอ่ะบอกเลย170แพท
อะไรวะติดตู้ตัวเองมาไม่ออก
<laughs> จำไว้ด้วยทุกคนนะมันรีตู้ legend มันไม่ค่อยออกหรอกมันก็จะออกมาตู้แบบนี้นะฮะ ตัว legend นะฮะไปครับผมรอบสุดท้ายครับผมนะ ดูกันแบบเพลินๆสนุกๆครับผม อย่าไปซีเรียสนะครับผม ไปฮะ ID นี้เป็น ID ดองครับ ID หลักไม่มีเพชรแล้วนะครับผม กดข้ามเฉยเลยมาฮะได้เป็นสายหมัดเป็นตัว เฮ้ยน้องแครอทครับผม
私の衣装もなかなかでしょ。
แครอทหมัดขาวนะฮะ แล้วก็ได้ลิลิทแล้วก็ได้ตัวคาเวนดิสนะฮะ ลืมนะผมไม่น่าไปกดข้ามเลยนะครับ โอเค ก็ถือว่าคุ้มสำหรับ30เพชรนะครับผมนะ ได้ตัวใหม่ด้วยทั้ง2ตัวนะครับ step ที่2การันตีอีก2ตัวครับผม ธงทองไปธงไม่ทองนะฮะภูทองครับผม ไม่ต้องลุ้นธงล้นกล่องแล้วฮะไปลุ้นตัวละครกันเลยดีกว่านะผมยังไงมันก็ทองอยู่แล้วนะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงกอบโกยนะครับผมถ้ามีเพชรก็ยับยั้งชั่งใจไว้นะครับผมฟรีทาลูครับผม มันฉลองครบรอบ6ปีอยู่ก็จะมีตู้แบบนี้มาให้สุ่ม นะถ้าใครอยากได้ก็สุ่มไปเลยแต่ถ้าใครแบบอดใจรอเอก็อดใจไว้นะครับผมไม่งั้นเพชรคุณจะหมดเอานะฮะเหมือนผมเนี่ยฮะ แต่ผมน่าจะได้ซื้อ ID ใหม่เพื่อเปิด EX ตัวใหม่นะผมคิดดูละ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เงินเดือนรถไถแต่ซื้อ ID รถถังนะทุกคน ทุกวันนี้กินมาม่าแล้วครับเฮ้ยได้โคบี้เฮ้ย
お久しぶりです。
เขาก็เพิ่งบัฟมานะครับก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิมนะครับไม่รู้บัฟมาทำไมนะฮะ ได้โอ้โหมองบรังโนแลนครับ legend อีกตัวครับผม นะฮะ step ที่3เป็น step ฟรีนะครับผมนะมาดูซิว่ามันจะมีของฟรีในโลกจริงหรือเปล่า ส่วนตู้10น่าจะไม่มานะตู้10มันจะมาช่วงที่เป็นจุด5นะครับผม 6.5 5.5
よっしゃ、行くぞ。
ข้ามเลยครับ step ฟรีนะครับผมไม่มีสักตัวนะฮะ อย่างที่รู้ๆกันของฟรีไม่มีในโลกนะครับผม100เพชรสุดท้ายมาดูซิว่าเราจะได้จาบาหรือเปล่าครับผมไปลุ้นกันฮะ ไปฮะ โอเคไม่ต้องลุ้นธงลุ้นภูละ มาลุ้นตัวละครกันครับ มาฮะ3ตัวจะเป็นตัวอะไร
相手
หรือว่าเราจะได้เด็ดสุดคือเอสแบร์ไหมเนี่ย มาครับใกล้ละ เป็นสายโล่อีกแล้วว่าโบคอแตกครับผม ซีซ่าอีกแล้วเป็นสายหมัด จาบาไหมฮะ เป็นฟูเอ็กเดรกครับผมโหแล้วร่างเก่าด้วย เอกเดรกฮะเป็นสายหมัดครับผม เป็นใครวะโอ้ยหมาคนละพันนะอันนี้อินุอาราชิครับผม <laughs> เป็นหมาคนละสายพันธุ์นะฮะอันนี้หมาบ้านนะตัวที่เราอยากได้คือเราอยากได้หมาป่านะครับ <laughs> โอ้โหไม่มาเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไหมอ่ะสุดท้ายฮะ step สุดท้ายครับการันตี4ดาว4ตัวนะครับผม มาดูซิว่าเราจะได้ตัวที่มันเด็ดๆเหมือน S แบหรือเปล่านะครับผมกล่องแดงครับ ธงทอง32 CR ครับผม ฟูทองอย่างนี้จบเลยฮะ
ต้องรอ
จบเลยฮะ จบเลยฮะ เป็นตัวอะไรฮะมันต้องเด็ดแน่นอนนะต้องเป็นตัว legend นะฮะ ไปครับผมมาลุ้นกันฮะ ลุ้นกันโอ้โหเป็นเบบี้ไฟมาตัวแรกครับผมมือเร็วไปหน่อยสายหมัดตัวที่2เป็น
ใช่ป่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่โอ้ เฮ้ยเป็นหูดู หางมันเหมือนกันไงโอ้ยป้าเอ้ย
อันนี้หมาอะไร
สายดีใจ
หมาปัก
โอ้อะไรวะนี่หมาอะไรฮะ
บอกเดี๋ยวมันเหมือนกัน
เป็นโอ้โหพี่ทาโร่ ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายมาลุ้นกัน สายหมัดสายโล่อีกแล้วอะไรนี่
ใส่ลูกออกคนเยอะ
เป็นโอ้โหคูมะครับผม เป็นแปซิฟิต้าก็ไม่ได้เฮ้ยแถมหนึ่งตัวจาบะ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 
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไอ้ไลโซไอ้ตัวนินจา นินจาหน้าใหญ่โอ้โหจบไปแล้วครับผมสำหรับการล่าหมาป่าเราก็จับหมาป่าไม่ได้สักตัวนะได้แต่หมาบ้านนะ
เออ เป็นไปหมาป่า หมาบ้านหมาปัก
ใช่ได้แต่หมาบ้านกับหมาปักนะครับผมโอ้โหสาดีใจดีใจเกอร์เลยนะฮะ ก็จบไปสำหรับการสุ่มคลิปนี้ไอ้ตู้นี้นะครับผมนะ ใครสุ่มได้ตัวอะไรก็มาแชร์มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย